ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่บางสิ่งที่พิเศษมาก สิ่งที่กำลังกระตุ้นความตื่นเต้น ความอยากรู้และความลึกลับในโลกยานยนต์ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Kia Stinger รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ ชื่อนี้กำลังจะกลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้ง และหลายเสียงคาดเดาว่า Kia อาจกำลังเตรียมยกระดับรถซีดานสมรรถนะสูงให้ไปไกลกว่าที่เคยในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงถูกพูดถึงอย่างร้อนแรง และอะไรที่ทำให้มันน่าจับตามอง แม้ Kia จะเก็บรายละเอียดไว้เป็นความลับก็ตาม แต่เบาะแสที่หลุดออกมาก็เพียงพอที่จะทำให้ภาพของรถรุ่นนี้เริ่มชัดเจนขึ้น สองพันยี่สิบหก Kia Stinger มีข่าวลือว่าจะพัฒนาไปไกลกว่าตัวตนเดิมของมัน ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่มีแนวโน้มว่า Kia ต้องการเปลี่ยน Stinger ให้กลายเป็นเรือธงสมรรถนะสูงที่มีเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ทัดเทียบแบรนด์ยุโรปโดยเฉพาะระบบขับเคลื่อนที่อาจเป็นไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วน มุ่งเน้นการให้พละกำลังสูงควบคู่กับความประหยัด พร้อมมอบความเร้าใจแบบดั้งเดิมของ Stinger ลองจินตนาการถึงแรงบิดที่มาแบบทันที อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนและการควบคุมที่เฉียบคมเหมือนขับในสนามแข่ง แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ทิศทางใหม่ของ Kia มักชี้ไปทางความกล้าที่จะก้าวเข้าสู่ยุคสมรรถนะไฟฟ้า ในด้านดีไซน์ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าจับตา Kia ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดหลายครั้งในช่วงหลัง โดยผสมผสานความดุดันและความหรูหราไว้ด้วยกัน แฟนๆ คาดหวังว่ารุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมตัวรถที่เตี้ยและกว้างขึ้น เส้นไฟเลดที่เฉียบคมกว่าเดิมทรงไฟท้ายแบบฟาสต์แบ็กที่ช่วยเพิ่มความลู่ลม และภายในห้องโดยสารที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม คาดว่าจะมีหน้าจอโค้งขนาดใหญ่วัสดุระดับพรีเมียมเบาะทรงสปอร์ตและเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ Kia ซึ่งทั้งหมดนี้อาจทำให้ Stinger ใหม่โดดเด่นทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในแบบที่น่าจดจำด้านสมรรถนะก็เป็นอีกจุดที่แฟนๆ ให้ความสนใจมาตลอด Stinger คือรถที่ได้รับการยอมรับว่าให้พลังแรงคุ้มค่า ราคาจับต้องได้และรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ถูกคาดหวังว่าจะก้าวไปอีกขั้น อาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์มากขึ้น ทั้งไฮบริดประสิทธิภาพสูงหรือเครื่องเทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ พร้อมการเสริมความแข็งแรงของตัวถัง ช่วงล่างที่ปรับแต่งใหม่และโหมดการขับที่ให้ผู้ขับเลือกได้ตามต้องการ ตั้งแต่สบายไปจนถึงเร้าใจสุดขีดรวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ระบบช่วยขับแบบ เอ ไอ และระบบเบรกที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาทุกอย่างรวมกันสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ สองพันยี่สิบหก Kia Stinger อาจกลายเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไป มันอาจเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของตัวตนด้านสมรรถนะของ Kia ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้าสุดแรงหรือเครื่องเทอร์โบทรงพลังยุคใหม่ การมาถึงของมันน่าจะสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ แฟนๆทั่วโลกกำลังรอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และจนกว่าวันนั้นจะมาถึงความตื่นเต้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หาก Stinger ใหม่มาพร้อมพลังดีไซน์และนวัตกรรมแบบที่มีการคาดเดาไว้ มันอาจขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในรถสมรรถนะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งทศวรรษเลยก็ว่าได้ เตรียมรอรับตำนานบทใหม่ของ Stinger ได้เลย